ตข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอระลึกถึงขระลึกมิสุที่คุณพรคุณปัญญาที่คุณและระมหากรุณาทีคุณมาที่คุณต้องเด็ดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพระองค์นั้นใวยเสียละก้าว้วยการที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงาจารีขอความวัมีัยขอมีมีชัยจากงเกิดากฏบังเกิดไว้สับปะทุกสับปะโุพสโสโรคสโรคภัยสับปครสะคราเกย์จังไรเย์จังไรมันจะทานสูญหทหายด้วยบารมีด้วยบารมีพระพุทธเจ้าทธเจ้าข้าพระองค์ สุขสวัสดิ์และความสุขสรนะมงคลสมรรถนมงคลบุญบูลผลสมณ์บูญผลปรากฏบังเกิดรบังเกิดพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งหลายวีจิตเลื่อมใสิตเลื่อมใสพรรคชรรมไรรรคไรขอจงอยู่ในแวดวงขออยู่ในแวดวงพระปริปริคุ้มครองคุ้ักรักษา นักโมพุทธายะพระโมพุทธายะพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอกลาบไหว้บูชาขอปาบหว้บชาพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นักคือพระตะกุันโทพระโกนาคมโนพระพุทธกัสสปะพระโคตมัสยัคภษียรยัใเญ่ ถ้าตจละตระนัยานพระพุทธเจ้าตรงมีพยานเพื่อประสานยางคือหนึ่งคือุเพนิวาสานุสติยานยานรู้ความรู้มานรู้ชาติได้ไม่มีจำนวนจำกัด ยานือความรู้การรู้สัตว์โลกทั้งหลายการให้มีประมาณกาถมมาสวัสยิายานยานึความรู้มีความิจิตบริสุทธิ์แจ่มใสเจรเจดา สวาสดดังพระอาทสมเด็จพระเจ้างดู่หัวพระบาทสเราพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขอความสุวัสดีมีชัยประดันตรายทั้งหลาย ได้มาเบียดเบียนวีชาพระพุทธเจ้าทั้งหลายอยู่ในแวดวงแห่งวรรณาตรัยงมณีนพรัชมณีนพรัพุทธเจ้าทรงมีพุทธสมบัติมีมารแก้วก้าประการมีเพชร มีมณีมีมรกบรบทักทีมทัพทีมเป็นต้นเป็นต้นคือการที่พระพุทธเจ้างรมีพระนวโรภุตระธรรมแส,สดงถึงมัคสีคุนสีผานหนึ่ง คืออักษรวิสุโลเรืองมวิสุโลสัพุกขะสัพุกขาขอจงบังเกิดราบฏขอจงบัเกิดราบฏฉาดแก้วฉาดแก้วจำจีฆ่าพิจาร้าทั้งหลายจำี้าทั้งหลายานว่า ทศีงเป็นมันดนรัตน์เป็นมัีนรัตมุ่งมั่นถวายม่ั่นถวายพระรูปศาสดาพระปสาสดาผู้ปรเสริฐเสิฐำเลิศในแดนไตรนำเลิศในแดนไตรโปบันดนบัน ให้ัตอนอนไภัยทันนิกราชาอีกทั้นอาณาประชาราชที่ิราชทุกดับเข็้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ร่มเย็นเป็นสุขที่วาวานที่วา,วานญิราติการนั้นด้วยเถิน สีสหัสสะสีสหัสสะสุขธรรมาสุขธรรมะพุทธองค์พระพุทธองค์เนรมิตมือได้ทรงเนรมิตมือได้เป็นพันพันมือเป็นพันพันมือการที่พระพุทธเจ้ารีกพระพุทธเจ้าทรงทรงแจกแจงแสดงธรรมทรงแจกแจงแสดงธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มีพระสูตรมีพระสูตรวินัยวินัยพระปรมัตถ์พระปรมัตถ์ พุทโธธรรมโมสังโธกัพผู้เจ้าผู้รู้ผู้ถืนเปิดบานทรงแจกแกงแสดงธรรมอย่างสัตว์ประสัตวหนัยนัานผู้ดได้รับธรรมจงเป็นอริยะบุคคลเป็นอรสังโฆเป็นเนืาบุญของโลก นะกาพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอบูชาขอบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ันาการระบาดอยู่นี้และขอให้พระพุทธเจ้าปราบมหาจักพัฒน์ปราบดิมควาปิยาธงเวอม์บี มีริชาทุกข้ามมวาุกข้ามขอกายทิพย์ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอกาิพ์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายจุเงเกิดเป็นองค์มหาจักรพรรดิเงเกิดเป็นองค์มหาจักรพรรดิเช่นเช่นพระพุทธรูปพระนาคพเมรุพระแก้วมรกตวางทรงเครื่อง ข้าบูชาข้าพูชามังบูชามรงบูชาข้าพูชาั้าบูชาข้าพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทีทานังที่ทานังแสงสว่างทั้งหลายสว่างทาจากกายทิพย์ายพข้าพระพุทธเจ้าข้าพราแสงสว่างทั้งหลายแสงสว่าง กนทั้งหอมทั้งมวลลายสีทั้งหลายเทพยาดากทั้งหลายโธนาอบูชาพระพุทธธรรมประสงค์พุทธบูชาหาเดชวันโตอนุภาพอุภาพการบูชาขอผู้เจ้า

จิตใจของข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายมีความสงบเยือกเย็นมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในปัจจะทันทั้งหลายเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขงความทุกข์อนัตตาพึ้นพาไม่ได้มีแต่จิตใจเท่านั้น เพแสงสว่างที่ปรากฏในขณะนี้ยุ่งปรากฏบังเกิดในจิตของข้าพระพุทธเจ้าทุ้งหลายด้วยบารมีพระพุทธพระธรรมระสงค์แลกการปฏิบัตินี้ด้เกิด สีวดีมหาเถรังพระภูติเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสีวดีเลิศทั้งราชการะเป็นที่รักที่ประดานุษย์ทั้งหลายปัดอุปสรรคทั้งหลายไม่ได้มาเบียดเบียนมีทา ปะหังวันทามิตรุระโตพร,ร,ระพุทธเด้ดาทั้งหลายขอบูชา,ชาสังเวชานิยสถาน ได้แก่ที <Daniel Spencer. S 3> ่ประสูมที <daily> ่สรุที่แสดงธรรมจักรที่เสด็จดับขันธ์ปริธิพพานานและขอบูชาและขูชาหังวันทามิหาุโยขอบูชาขอบูชาโกมสาลีนิกาิทธาทรหันดาา พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายมากราบไหว้บูชาเป็นรอยพระพุทธบาทซึ่งเป็นระเพณีทั่วไปในชมพูสวีแงีด้วยการที่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ปัจจบวาจากนี้ความตัวปติมีชวาตัวีมีใช่ความนเกินคมตนเกินขอบูชาขอบูชาเกสาธาตุาเกธาตเ็สมณะสมพุเจ้าเนสมะมบูรเจ้าในรามหาธาตุเดียดทั้งหลายหาทั้งหังวันทามิตสัรประสูหังสิ่งใัก็ตาม่งใดก็ตามเ่อดยพพุทธปเื่อโยพระพุทธประทประสงค์ นี้พระพุทธรูปเป็นที่เคารพสักการะมันได้แก่แก้วมรกตพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระพุทธสิงห์ตลอดอย่าพระพุทธรูปทั้งหลายปรากฏทั่วไปในแดนดินชมพูสวีนี้ แล้วแลขอบูชาพรมหาธาตุเจดีย์ได้แก่มหาธาตุเจดีย์อยสุเทพพระจอมทองพระนครศรีธรรมราชพระสมเจดีเป็นต้นพระบุเจ้าทั้งหลาย วนเศีรและ้าวแลขออ้างสัตยาที่สถานที่พระพุทธเจ้าจะทำมาตั้งแต่อดีตชาติในควเพลงทานรักษาศีลและและทำการภาวนาขอบังเกิดเป็นแสงสว่างแห่งบุญรวมกระแสสว่างแห่งบุญ หอวงพ่อพ er ุทธรามประสงค์ภูริสัตว์เศดารักสงายพุทธะธรรมะธรรมควาภูชีร ah ิขอบูชาพระพุทธรรมประสงค์วเละก้า